ให้ไพ่เล่าเรื่อง สำหรับคลิปนี้นะคะจะไม่มีหัวข้อคลิปใดๆจะปล่อยให้ไพ่อยากเล่าอะไรให้ไพ่เล่าไปเลยค่ะซึ่งก็ไม่รู้นะคะสถานการณ์จากหน้าไพ่เนี่ยมันจะไปตรงกับชีวิตของใครหรืออาจจะไม่ตรงกับใครใดๆทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากเล่าอะไรในเรื่องราวต่อไปนี้นะคะ ใบแรกเลยไพ่มันขึ้นหนึ่งถ้วย รู้สึกว่ามีคน อยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ ดูเหมือนว่า ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยมันมันเป็นการบ่งบอกว่าตัวคุณน่ะ มีโอกาสในการที่มีคนที่เคยทิ้งคุณไป ได้วนกลับมา คนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่คุณคิดว่าเขาไม่น่าจะกลับมาแล้ว ใจของคุณน่ะเลือกในการจบเลือกในการตัดคนคนนี้แล้ว คุณรู้สึกว่าพอกันทีกับการรอคอยที่ไร้จุดหมาย พอกันทีกับการที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายให้อยู่เพียงคนเดียว คุณจะกลับมารักตัวเอง ในช่วงเวลาที่คุณกลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วค่อยๆลืมเรื่องราวของคนคนนี้ไป เขาวนกลับมาค่ะ กับคนที่คุณลืมไปแล้วด้วยซ้ำ และไม่คาดหวังแล้วด้วยซ้ำว่าเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ เพราะตอนนี้เวลานี้ตัวคุณน่ะ กลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองคุณยุ่งมากเลยนะดูเหมือนว่าคุณค่อนข้างยุ่งกับชีวิตในหลายๆอย่าง คุณกำลังโฟกัสอยู่ที่อนาคตอะค่ะคุณกำลังโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่ที่อนาคต ตัวคุณเองเนี่ยก็รู้สึกว่าวุ่นใจเหมือนกันนะในการที่คนคนนี้ได้กลับมา แล้วคุณก็รู้สึกว่า ดีไหมนะในการที่จะให้เขากลับมาเพราะตัวคุณเองก็เริ่มที่จะโอเคขึ้นแล้ว แต่คนคนนี้มันเหมือนกลับมาเพื่อทดสอบใจคุณน่ะ แล้วคุณเองก็ค่อนข้างว้าวุ่นใจพอสมควรนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขากลับมาเพื่อจะ ดึงคุณกลับไปอีกครั้ง เขาพูดในความสำคัญของคุณที่เขาขาดไปไม่ได้ อะแล้วทีทิ้งไปไม่เคยจะเห็นค่าเนาะ ตอนที่จะกลับมานี่แบบอืมขาดคุณไปไม่ได้คุณสำคัญกับเขาแค่ไหน แต่ดูเหมือนว่าตัวของคุณเริ่มไม่เชื่อ น้ำลายของเขาแล้ว คุณ ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะเหมือนเหม็นขี้ฟันอ่ะไม่อยากที่จะมานั่งแบบ เชื่อกับคนที่แบบเคยหลอกลวงเคยทิ้งคุณไปอ่ะ นะคะ แต่เขาจริงจังมากค่ะ กับการที่เขากลับมาขอโอกาสในครั้งนี้ นะคะ เขาตั้งใจจะ มาให้คุณแบบคือ The Lover ขึ้นมาเลยคือมันเหมือนกับเขากลับมาเพื่อคลั่งรักคุณน่ะ เขากลับมาอยากจะขอคืนดีอยากจะสานความสัมพันธ์อีกครั้งตัวคุณนั้นสำคัญสำหรับตัวเขามากแต่อย่างที่บอกค่ะ ตัวคุณน่ะ คุณคุณรักตัวเองแล้วไง ในช่วงเวลาที่รอในช่วงเวลาที่คุณน่ะนอนไม่หลับ ในช่วงเวลาที่คุณคิดมากกว่าที่คุณจะ move on น่ะมันยากจะตาย พอในช่วงเวลาที่คุณแบบโอเคทำใจได้แล้วฉัน move on แล้วฉันเดินหน้าแล้ว กลับมาขอโอกาสเฉย แล้วในช่วงเวลาที่จะทิ้งคุณกลับตัดคุณอย่างไร้เยื่อใย แต่ในช่วงเวลาที่คุณแบบไม่เอาแล้วอ่ะกลับมาบอกว่าคุณสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนเขาแบบสติกลับอ่ะ อยู่ๆอยากจะมาได้คุณอยากจะต้องการคุณแต่พูดเลยค่ะทุกอย่างมันมีเหตุผลของมัน คุณทุ่มเทให้เขาอ่ะ ในช่วงเวลาที่คุณทุ่มเทให้มากๆอ่ะคุณเต็มที่กับเขาอ่ะเขาไม่ได้เคยเห็นคุณค่าเพราะตัวคุณเองอ่ะ คุณให้จนเหมือนคุณโง่อะค่ะ คุณให้เต็มที่จนคุณไม่ได้รักตัวเอง คุณให้เต็มที่จนคุณแบบ ยอมทุ่มทุกอย่างเพื่อเขาอ่ะ มันมันเลยกลายเป็นเหมือนว่าคุณเป็นของตายในสายตาเขา แต่ในเวลาเนี้ยคุณรักตัวเองไง คุณไม่เอาแล้วกับการที่ คุณจะต้องให้กับใครโดยที่สุดท้ายคุณต้องแตกสลายไม่เอาแล้วค่ะ คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองกลับมารักที่ตัวเองแล้วตอนนี้คุณยุ่งกับชีวิตในหลายๆอย่าง คุณกำลังขาขึ้นนะคะดวงคุณกำลังขาขึ้นทั้งการงานทั้งการเงิน ดังนั้นคุณจะไม่มีเวลามานั่งเสียใจกับเรื่องเดิมๆอีกแล้วการที่คุณจะต้องมาเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกกับคนเดิมๆคุณเหม็นขี้ฟันเขาอะคุณคุณเบื่อน้ำลายของเขาที่แบบ พูดออกมาแต่ละอย่างไม่เคยทำได้สักอย่างเดียว นะคะ มาขอโอกาสจากคุณทั้งๆที่ตัวคุณเริ่มจะ move on ดังนั้นหมอรู้สึกว่าตัวคุณอะ จะไม่ได้แบบอยากจะกลับมาขนาดนั้น The Death คือคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณอยากจะหาสิ่งใหม่หาคนใหม่ที่มันดีๆอะนะคะ เพราะคุณรู้สึกเสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมา คุณเต็มที่กับคนคนนี้มากจริงๆ แต่ การเต็มที่ของคุณคุณกลับกลายเป็นของของ ของตายในสายตาเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ อย่าหวังเลยค่ะว่าคุณจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมกลับไปเป็นคนที่แบบให้เขาจนตัวเองแหลกสลายเหมือนเดิมคุณไม่เอาแบบนั้นอีกแล้ว และชีวิตของคุณไม่ได้เจอคนใหม่ๆเลยเหรอคะหรือคุณจะต้องกลับไปคบคนเดิมคะเนี่ยขอดูพลังงานไพ่หน่อย ตัวคุณน่ะจะเลือก เพราะคุณน่ะพัฒนาตัวเองมาขนาดนี้แล้วคุณอาจจะมีหวั่นไหวค่ะ แต่ คุณ คุณจะมีโอกาสในการเจอคนใหม่ๆในชีวิตนะคะ ไอ้คนเดิมๆอ่ะมันได้แต่เสียดายคุณ น้ำลายหกน้ำลายแห้ง แต่คุณไม่สนใจอีกแล้ว เพราะคุณจะมีโอกาสในการเจอคนใหม่แบบฉับพลันกระทันหันนะจ๊ะ นี่ไพ่อัศวินถือถ้วย และ The Tower คือแบบเหตุการณ์ไม่คาดฝันน่ะ เออ จะมีโอกาสในการที่จะมาเจอกัน จากเลขหน้าไพ่นะ ภายในสามเดือนนับจากนี้ค่ะ หลังจากที่ตัวคุณเนี่ยถอยห่างจากเรื่องเดิมสิ่งเดิมคนเดิม คนเดิมที่เคยทิ้งคุณไปอย่างไร้เยื่อใยเย็นชากับคุณมากๆ เขาจะอยู่ในจุดของการที่ได้แต่มองคุณแต่ไม่สามารถเอื้อมถึงคุณ เพราะตัวคุณในเวลานี้ ดีขึ้น สตรองขึ้น รักตัวเองมากขึ้น และคุณกำลังจะได้เจอคนที่คู่ควรกับคุณมากขึ้นกว่าคนคนนี้ค่ะ นี่คือพลังงานของไพ่ นี่คือคำอวยพรจากไพ่ก็ได้หรืออะไรก็ตาม แต่มันคือเป็นพลังงานที่ดีอ่ะ อูอยากจะให้กำลังใจสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเฟล ตัวเองรู้สึกแย่หรืออะไรก็ตามอ่ะ คุณกลับมารักตัวเองนะ แทนที่คุณจะไปโฟกัสคนอื่นที่เขาไม่รักคุณน่ะ คุณกลับมารักตัวเองมากๆ คุณกลับมาให้คุณค่าให้ความสำคัญกับตัวคุณ คุณไม่ต้องตามหาความรักค่ะ แต่คุณจงดึงดูดความรัก ด้วยการที่คุณพัฒนาตัวเองไปในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้กับ